พี่อาจจะคิดว่าชุดหุ้มเบาะรถยนต์มันใส่ยากใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีรุ่นใหม่เดี๋ยวผมมาใส่ให้พี่ดูเลยครับ นี่อ่าพี่มาดูนะครับ วันนี้รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าธงชาติอังกฤษนะครับ ผมลองใส่ให้ดูครับ ไม่ยากจริงๆตัวนี้ นี่นะครับ เริ่มแรกพี่ก็สวมเข้ามาเลยครับ อ่า นะครับ แล้วก็รูดซิปตรงนี้ได้เลยครับ โอเค อ่า นะครับกดเลย แล้วก็อย่าลืมตรงนี้ครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้เราต่างจากที่อื่นนะครับ เพราะว่ามันจะสวมเข้าไปนะครับ มันจะเป็นตัวล็อก อ่ะใส่เข้าไปแล้ว เบาะพี่จะกระชับพอดีเลย ครับ ก็อ่ะพี่ก็จะเริ่มดึงจากข้างๆนี้มานะครับ อ่าให้มันคุมรอบเบาะ แล้วก็ตัวนี้ครับพี่ อ่ะพี่ก็ หาที่ล็อกข้างล่างได้เลยครับ อ่ะ โอเค ขอปรับนิดนึง อันนี้นะครับ อ่ะ รุ่นนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจนี่ครับพี่ อ่ะเป็นที่ใส่ของครับ ก็เผื่อพี่จะเอาไว้ใส่มือถือใส่บัตรจอดรถใส่ เศษเหรียญอะไรพวกนี้สำหรับขึ้นทางด่วนโอเครุ่นนี้มีให้ครับ เดี๋ยวผมใส่ตรงหัวมันหน่อย นะครับ อ่า นี่ครับ นี่ตัวนี้หนัง พี ยู Premium เหมือนเดิม ส่วนดีไซน์ก็อย่างที่พี่เห็นนี่ครับ แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันครับ ว่าสวยขนาดไหน นี่ครับพี่ อ่าลองดูได้เลย เป็นไงครับ ใส่แล้วเหมือนรถมินิไหมครับ ไม่ใช่รถมินิที่รถคันเล็กนะครับ เหมือนมินิคูเปอร์ไหมก็รุ่นนี้มีมาไม่เยอะ ผมบอกเลยว่ามาแค่ช่วงเดือนถึงสองเดือนนี้เท่านั้นครับ แล้วก็ผมเอามาแค่สองสีนะครับ เป็นสีดำกับสีน้ำเงิน ถ้าสนใจทักผมมา